สวัสดีท่าขี้เหล็กค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะ เห็นไหมโล่งมากเลย โล่งมาก ปกติตรงนี้นะคะ จะมี จะมีที่เขามาทำบัตรเนาะ เยอะขนาดเลย
มีทั้งแบบแท็กซี่
มีทั้งแท็กซี่ที่แลกตังค์ แล้วก็มีทั้งรถโดยสาร ผู้คนมากมาย แต่ตอนนี้ดูนะคะ มีแต่ใบไม้ ไม่มีอีหยังเนอร์เรามาเที่ยวหน้าด่านแม่สายนะคะ ก็จุดที่เขาทำบัตรอะ ไม่มีคนขอเอาออกนิดนึงนะคะ นี่ไง จุดที่เขาทำบัตรชายแดนค่ะ อะไรนะคะ เอ่อ ตรงนี้อะไรคะ ที่เขาทำบัตรเอกสารแล้วก็ข้ามด่าน อ๋อ เขาเลี้ยงนก โอ้โห นกมาเลย นกพิราบ เฮ้ย สบายมากเลยอะ
เอออันนี้มันมาสอนไว้ที่ไหนก็ไร
โอ้ย ทำไมเขาเลี้ยงนกอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เรามาจอดข้างบนก็ได้ ก็ไรเนาะ
เอาจอดที่นี่ก็ได้อะว่ะ แต่เราจะกลับหัวยากก็ดี มันแคบนะ
นะมันกว้าง
มันแคบอะ โอ้ ทำไมเขาเลี้ยงนกเงี้ย เยอะจังเลย นกพิราบใช่ไหมนี่ อ๋อ โอ้ย จะไปทำไมอ่ะ เขาจะรออยู่ <laughs> อ๋อ ไปถ่ายรูปได้อ่ะนะ <laughs> เขาบอกว่าไปได้ไปได้เขาเรียกเราไปนะคะ ถ้าบอกย่ายแล้วย่าล่ะ วิดีโอย่าล่ะ วิดีโอ <laughs> เจซูเวชั่น
ပြန်တော့တော့မှာ
<laughs> ไปเร็วไปเร็ว กูตาหลวมยาวล่ะ มายาว <laughs> จอจอดิ
อ๋อจบ
อ๋อจอแล้วย่าล่ะ <laughs> เขาบอกว่าให้เราบินข้ามไปเลย เขาบอกว่าได้เลยนะคะ ไปวะเนี่ย ทำไมเราแบบ โอ้เดินชิวมากเลย อันนี้เป็นสะพานนะคะ สะพาน <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรนะ ที่เป็นทำเอกสาร ห้องห้องเป็นห้องต่างๆนะคะ ฝั่งนี้ด้วย
เป็นที่ที่
โตรีดอะไรเอ่อ immigration เอ่ออะไรประมาณเนี้ยเนาะ โตรีดพาสปอร์ตแล้วก็ เอ๊ะตรงนู้นไง ไทยเมืองไทย เขาบอกเราว่าถ้าบินข้ามไปได้เนี่ย ข้ามไปเลย เอาแล้วเอ้ยแล้วร้านเนี่ยเขาเปิดไหมเนี่ย ปิดเหรอ เปิดอยู่นะพี่แต่เพียงแต่ไม่มีคน
มีคน
มันรู้สึกแสนปิดปากแล้วสิวขึ้นหน้า
แค่นี้แหละมาถึงได้แค่นี้
นั่นไงแม่น้ำที่เราอันเนี้ย ตรงหน้าหนึ่ง นี่ไงพ้อง
เรามาถึงได้แค่นี้แหละ
แค่นี้เองเหรอ
เรามาถึงได้แค่นี้
แค่นี้ เดี๋ยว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 
ลืมไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดูกุญแจก่อน แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บปะเนี่ยพี่เรามาช่วยกันเถอะ
นี่นี่นี่ ตัวเล็ก
ตอนนี้แค่นี้เอง
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูโซ่มันก่อนใหญ่ขนาดไหน
โอ้ไปได้แล้วเนี่ย
หยุดที่เนกะ
เฮ้ยทำตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ล่อนตายไปเนี่ย
อืมร่างใจ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีใครอะ <laughs> สวัสดีใครอะก็แค่กั้นกันไว้ตรงแค่นี้เองนะคะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประตูของชายแดนพม่าฝั่งนั้นก็ชายแดนฝั่งไทยนะคะ แค่นี้เองอะ ตกลงเรามาถ่ายรูปแค่นี้ป่ะ พิเศษมากที่ได้เข้ามาตรงนี้นี่เนี่ย <laughs> อันนี้ก็ปีทางสู้ตมดามยามาในงานดออันนี้ ถ่ายรูปไหมพี่อีมาถ่ายให้
พี่ซื้อขายให้น้องแป้ง
เอาเหรอ <laughs> ถ่ายยังไงดีเราต้องยืนยืนใกล้ๆนิดหนึ่งจะได้เห็นตรงอันนี้ด้วย เออเนาะ ถ้าแบบประตูฝั่งนู้นฝั่งนี้นี่คือแบบเราแบบสามารถ มันง่ายนะ
อืมมัน มีประตูไม่มีประตูฝั่งนู้นแล้วก็
แต่มันข้ามอันนี้ไปไง
เอาของ
เอาของยื่นไปเลยใช่ปะ
ของยื่น
เอาของอะไรไปถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ยื่นไปเลยค่ะ
ตัวหน้า
อ๋อเวลาเขาส่งของเรา พี่เราไปดูตรงสะพานสองไหม
ไปสิ
ตอนนี้เราไปกินข้าวกันแล้วก็ไปกินข้าวที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่หิวนะตอนนั้นตอนนี้ยังไม่หิว
ศูนย์การเมียนมา ไปตั้งหลักที่บ้านคุณลุงพี่ก่อนไหม
ได้
เนาะเอาของไปลงก่อนแล้วก็เอาเครื่องอะไรไปให้คุณลุงก่อนแล้วก็ ไปไหนต่อก็ค่อยว่ากัน
แล้วก็ก็ว่ากันอีกที
พักผ่อนนะคะ แล้วคืนนี้อยากพักไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ค่ะเราจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ถ่ายยังไงเนี่ย เอากล้องว่างตรงวางตรงนั้นก็ไม่ได้นะ ตรงนี้ไหม เนี่ย มา อยู่ตรงนี้ถ่ายเออสวย เออสวยสวยสวย โทรศัพท์มาค่ะฉันไม่รู้ใครมา คุณนันแน่นะคะ คุณนันแน่ทักมาเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
เอาดีกันเลี้ยงดูกัน นึกว่าจะอากาศ เย็นเหมือนที่เชียงตุง เอาเสื้อกันหนาวมา
มามาตรงนี้นี่สวยมากเลย เออ เขาบอกว่าไม่ใช่แบบ เข้าไปก็ ใครจะถ่ายให้เราเนี่ย เยืนยืนยืนใกล้กันนี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามถ่ายให้เรา ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคนละ ไม่อะเราไม่เป็นที่นี่ไม่นะ ไป ตอนนี้เราก็เดินออกมาโดยที่ไม่ต้องอะไร <laughs> เดินออกเปล่าๆ <laughs> สบายมากเลย ก็คนที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็ เฝ้าที่นี่ก็เฝ้าอยู่นะ จบแค่นี้ใช่ไหม มาดูว่าเออสะพานประตูปิดอย่างนี้แค่นี้นะ
ฮะ
ဟုတ်လားဟုတ်လား
<laughs>
မင်္ဂလာပါ
အဲနေရ ပြောက်နေတော့
เอ๊ะ เปรี้ยวเหรอโควิดนั่นมาเปรี้ยวนี่หรือว่าเปรี้ยวต้องไหมเนาะ
ပြ လာပါ
အော်ဆိုတရားလည်းမဖွင့်တဲ့ခါကျတော့
<laughs> ไปดอกพูดมาแล้ว
အာဒါကနှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ်တောင်မှ
นาท่องตะเซ
နှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့် တစ်
นาท่องตะเซแล้วท่องตะเซละ
နှစ်ဆယ်ကုန်လာတော့ဖွင့်နိုင်မှာမလား
นาตะสติเอามา
နှစ်ဆယ့်တစ်ကောနှစ်ထောင့်
နှစ်ဆယ့်တစ်
นาสติ
နှစ်ဆယ့်တစ်
နှစ် ဆယ့်သုံး
အဲ့လောက် အဲ့လောက်ထင်တာကိုပြောတာ
นาสติสุดตลาดไปจันได้เนาะ
ဟောတော့ ဒီဘက်က ဒီဘက်ကကိုဗစ်ရောဂါများတယ်ထိုင်းကမဖွင့်ရဲ
อ๋อ
အော်တဲ့
ไทยยังมาคุยนั่น
ဒီဘက် ကများ နေလေကိုဗစ်ကသူက
อื
ဖြစ်စီ
မြန်မာ ဖက်များနေတာနော်
ม ก็ โควิดฝั่งพม่าจะเยอะเลย ต้องทำการปิดต่อไปค่ะยังไม่แน่ใจว่า สองพันยี่สิบ นี้หมดก็ ยังไม่รู้จะเปิดไหม แค่นี้ใช่ปะ
แค่นี้
เนี่ยเจ้าเนี่ยโอ้นี่ไงพี่นี่พี่ตาล่อ
อ่ะ
ตอนนี้เขาเขาเปิดขายของอยู่ไหมเนี่ย
ขาย
ขายอยู่เหรอ
ขายอยู่
ตกลงเราจะไม่กินข้าวไปขอไปดูของกันเลย อ๋อขายอยู่
เขาเขาจะ
ไปหากินในนี้ก็ได้นะ
เขาเริ่มเก็บของแล้ว
เหรอ
กินอะไรมี ข้าวฟืนก็มีนะที่เคยไปกินตรงนู้นแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
ไปกินไหม เหรอ ไม่ค่อยหิวหรอพ้องหิวยัง
ยัง
ยัง
ยังค่ะ
มีเพลงซะด้านเลยนี่ไง เปิดอยู่เนาะ
เปิด
วันนี้เราไปพักผ่อนกันเถอะไปเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วเนาะ ไป ตรงนู้นทำไมเขามาจอดเรียงไปหมดเลยอะ จอดเรียงไปหมดเลย วงเวียนตรงนั้นนะคะ เดินตามสบาย เนี่ยเปี้ยวนี่เดี๋ยว
เนี่ยเที่ยวเนี่ยเหรอ
<laughs> บอกว่าเอ้ยเธอหายไปนานเลยประมาณเนี้ยค่ะ
หายเลยจังใดเนาะโควิดขนาดนี้
<laughs> ไม่หายได้จะได้เนาะโควิดมันไม่หายนี่โควิดหายเมื่อไหร่ดิฉันก็จะปรากฏตัวอีกที <laughs> รถเนี่ยคือแบบห้ามออกตรงนี้นะคะต้องวนตรงนี้ค่ะวนตรงนี้นะคะ ออกตรงนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะมาตามเราอีกที <laughs> เราต้องวนค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่
อุ้ยรถรถ
อ๋อระวังด้วยนะคะเอ้ยเอาของลงก่อนค่ะ
โอ้ถามก้อนก่อนนะเนี่ย
เอา อ๋อสามก็ รถไปได้อยู่นะคะ
โอ้ไปแล้วเหรอ
จังว่ามัว
ไปไหนกัน ของ ก็ของไปก็ไหน เนื้อผักนะ
เอาเอาใจเอาเอาเอาวางเอาเอาลงก่อนก็ได้
ว่ามันเรื่องเขา
เขาว่าจังเขากันกินน้ำกิน พี่เอาน้ำเลย
ไม่เหนื่อย
เอาเอาเอาว่างหันกันเลย
ที่อย่างมั้ง อันนี้ที่โค้ง ฮะ โอ้นี่
โอ้ยรถมา
อะไร แล้วก็ก็คือโอ้
โอ้
จะของ
ระวังระวัง
ของตลาดได้ของมาถึงของบ้านอะไร
<laughs> ใช่
อืม ก็คือ
โอ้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 ระวังเนอะ กระกระแตกไปกัน
ของเลี้ยงของมา
จองมันที่เป็นจื้อไว้มั้ง
ฮะ
เขาลองแรงมันเป้งก็
โหไม่มีนะฮะโหมันไม่มีนะ
โหมันมีตั้งนามีตั้งนา
โอ้ไม่ต้องนะ เออไม่ยังไม่ได้กันตั้งแต่มาฟังมาอยู่ห้องมา นักกัน มามานั่งเหนือเรื่องตรง อันนี้เคยอยู่ อันนี้ปลาของผมอยู่
เออ ยังไม่ได้ทักทายคุณป้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเอาของเราขึ้นก่อนนะคะ เออ เอานี่ขึ้นขึ้น
เออ
ตามหาหมวกต่อก่อนพี่ เหมือนไม่เจอเลยอะ
หนู เมื่อเมื่อกินน้ำเนื้อเถอะ
อ๋ออะไรอ่ะ
กินข้าวกันเนาะ นี่ต้องไปกินข้าวกัน
พี่นี่เอาเอาไว้ข้างหลังดู เหมือนน้ำแม่งไม่เจอหมวกแท้ทำไงเนี่ย หมวกที่น้องแม่เอามา เหมือนไม่เจอ
ลุกลงยิ่งอ่ะ อืม
ไม่เห็นเลยพี่
เอาตัวเย็นเนาะ
ในของพี่ก็ไม่มีเนาะ ไปหาอีกทีค่อยหาอีกทีหนึ่งเนาะ
เออก็ไปหาแต่ทางกวาง
ห้องกินนะ
อืมเอาอะ
เมาอะ
อืมรอละ
ถั่วลิสงเนาะ พอถึงท่าขี้เหล็กแล้วเขาจะใช้เงินไทยทันทีเลยนะคะ
ลูกเชียงตุงมาเหรอ ลูกเชียงตุง
เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันดีกว่าเนาะ จะได้มีเน็ตเล่นด้วยนะคะ ลุ้นด้วย คืนนี้เราจะมีที่พักที่ไหน <laughs> อีลุง ไม่ซุงค่ะ
อ๋อหมายสูงหมายสูงเออ
อยู่ลีอยู่ค่ะนอ
อยู่ดีอยู่ดี
อ๋อ
ตามหัน
อ๋อ ไอ้ลุงมองไม่ค่อยเห็นแต่กวาดไม่กวาดอยู่นะ
อืม
<laughs> ไม่เห็นแต่กวาดไป
เออ
เออกวาดไปกวาด
เป็นพี่
พี่
มา
เป็นพี่ไอ้แม่
เป็นไผ
อันนี้เป็น อันน้องแป้ง
แต่ก็กัน
อยู่เชียงตุง
อ๋อ your friend your friend
โอ้ your friend โอ้คุณลุงเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะ
คุณลุงเก่งภาษาอังกฤษ
เก่งด้วยเหรอ โอ้
เวลาไปโทรหาพี่จะ
อืมอืม
พูดภาษาอังกฤษ
โอ้ สุดยอด
Both both of you are your uh, your classmate.
อืมใช่
ไม่ใช่
อ่า
อ๋อ อืม
โอ้ยคุณลุงเก่งนะเนี่ย
นั่งเลย
คุณลุงเรียนมาเหรอ
ป้อมแคปเตอร์ให้แม่
อือ <laughs> อย่างกันเรารู้เลย
แคปเตอร์ เออแคปเตอร์นั่งนะนั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่งนี่
เออ
สิเดี่ยว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เขาอีหลานน้องเอง
ไม่เมย
อ๋อเป็นยังกินมากกินที่นั่นรถมา
กินน้ำตะกร้าดิน
ทีนี้มาลอก
อ๋อ
ตีนั่งเลยอะ
ขนาดคุณลุงมองไม่เห็นนะคะเนี่ย
เออ
ยังพูดว่าเก่งภาษาอังกฤษมากอ๋อมีเครื่องออกกำลังกายโอ้ย ข้างล่างจะเป็นร้านนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ประมาณนี้ค่ะ
ไปซ้ำขับรถมานะ
อันนี้ก็
อ๋อ
<laughs>
ออกมาเก้าโมง
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวมาเกาโม
เก้าโมง
นั่งอยู่เนี่ย
แค่ eleven one one ปาติงโปติงโอ้ห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนาะสี่ชั่วโมงบ่ายเนาะ
เออไอ้ลุงเฮ็ดตัวลิดไก่ไหมอ่ะ
เฮ็ดเฮ็ด
เนี่ยนะตั้งตั้งชิบเหมือนตั้ง
โอ้ยตั้งสิบกว่าหมออังกฤษกันนี่เงา
ตั้งชิบมันอ่อนตั้งถึงแล้ว ตั้งถึงแก้
<laughs> อุ้ยสมัย
เออสมัยตั้งไม่แค่
ไม่ใช่สมัยเรานี่แค่จบอะไรนะม หกแล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
<laughs> คุณลุงยังจำได้อยู่เลยโอ้
ตั้งเลยเนาะ มันต่างขาก็มองมันตั้งค่ะ
แล้วยังไปตั้งไม่นะโอ้ต้องเดินเสียเสือวีไว้หน่อยเนาะ
อ๋อ เนี่ย เจ๊
นั่งนั่งเนื้อเนี่ยก็เย็นนี้
ใจใจก็มันเป็นไม้เหี่ยวเหี่ยวลุงนี่เอาเป็นพูดในห้องห้องจำพูดมองกำเนี่ยอ่า
อ๋อเปิ้นพูด <laughs> สามภาษาเนี่ย
อายอายเปิ้นนั่นเนาะ
เปิ้นพูด
ไก่ไก่มีหลายนะเขาไม่เหี่ยวลุงนี่ทูริสก็มานะ
อ๋อ อ๋อแล้วอีลุงก็อะไรก้ามอังกฤษกันนั่นน่ะเนาะ
อืมแค่รู้ เออจากก็ห้องหิมห้อง
แต่เฮานี่อยู่จำอังกฤษก็ได้
ห้องไว้ที่สูงเฮ็ดไว้เนี่ยมันหวังเลย
อะไรอ๋อ
ไรอ่ะเส้นนำเหมือนได้ก็กัดเย็นอยู่
ตั้งเลย มันตั้งเลย
อ่า
พี่มานั่ง
เรียกฟองน้ำเนี่ย
โลคุณลุงนี่เก่งนะเนี่ย
อ่าถ้าต้องดีนะ
ถ้าไม่ได้ยินกับหูนี่คือแบบไม่เชื่อนะเนี่ย
ตัวนี้ฮักกันไหนนะคะกับโป้งออนนะคะ
เปิดเจียดว่าจองตัง
เออแจกอยู่อ่ะ
เจียดจื้อเฮ็ดจื้อ
จะจริง
แจก อันเอาเอกสารกับเปี้ยเปิดให้ก็ เปิดแจกแล้วไหมก็กันมา
เอ่อ
คุณลุงมองไม่เห็นแต่ก็รู้ว่าเราอยู่จุดไหนจุดไหนอยู่นะฟังเสียงเอาเนาะ
ปิดก่อนปิดก่อน
อืม
ปิดก่อนนะ ปิดปิดไฟก่อน
เออคุณลุง
ก่อนนะ
ไอ้ลุงเลยอาซักเก๋อเนี่ย
คุยกับคุณลุงก่อนนะ
หกสิบหก
หกสิบหก
อืม
หกสิบหกอง
หกสิบหก I was born in nineteen fifty-five, fifty-five.
nineteen fifty-five
My
คุณลุงจะชอบพูดภาษาอังกฤษนะเราก็ชอบฟังนะคะเนี่ย
คุณลุงบอกว่ามองไม่เห็นน้องแป้ง
เอาไม่เห็นแต่เพียงแต่ฟังเสียงเอาเนาะ
หลานน้อยก็หมอลาเด้อลาที่ที่หมอเออหลานน้อยเนี่ยคนคนคนก็ลาเด้อ
ไอ้ลุงอ๋อ ไอ้ปู่ก็ลาดกามิงกันเลยดีๆหรอ
อืมลาเด้อลากินนี่เกกันอืม
กินข้าวว่าว่ะ
อ๋อเมื่อกี้นะเดี๋ยวกำติกาแซะ
ลูไปลูไปกินลูไปกินตั้งใจ
<laughs> อ๋ออ๋อ
ลูไปกิน
ใคร จี้ไปหาใครอะลูก
Do you know ค่ะ
ฮะ
ไม่
แต่นี่ตรงนี้
ไม่รู้จักไหม
จี้
เจ้าหญิงเจ้าหญิงน้อย
เจ้าหญิงเจ้าหญิงอลิซาอย่างนะ ลิน่าอะไรนะลิซ่า
ใจ จ้า
อลิซ่า
เอลซ่า
อ๋อเอลซ่าอ๋อเอลซ่า
ค่ะ
What's the name Elsa?
เหรอ What's your name?
เอาว่าฉันเอลซ่า
อ๋อเอลซ่า
อยู่กับคุณปู่แล้วก็จะเก่งภาษาอังกฤษกว่าเราก่อนแล้วเนี่ยยังไม่ได้
เจ้าอะ
นั่นคือตั้นสังเย้าขึ้นห้องเห็น ขึ้นขึ้นถึงยังเอ้าตั้นสังเอ้า
อนุบาล
อนุบาล หก
ยังยัง
เออเห็นลิกมาหน้าลิกไทยอ่ะ
ยัง
อ๋อลิกมัน
ลิงมันนะ
<laughs> เราก็ ลิกมันนี่ตั้นตั้นตุงแง ตุงแงตั้นเนาะ
จ้องของแม่เท่า
อ๋อมาเลี้ยวเป็นนี่น่ะเนาะอะโล
ใจ
ไปกับซื้อแถวที่ไรมาเนี่ย
เอ้ ที่หูกล้องนี่หว่า
โอ้โหโป้งวิมันก็เท่ากับที่ไรอะมงถุง
อืม นี่ที่หูกล้องกันในบีกินของ
อะโล
อ๋อ
เนี่ยมันได้ไก่อู้ป่ะไก่อู้
อะไร อันนี้ไก่
อ๋ออ๋อ
ไม่ไก่ปี
อูนี่เขาซื้ออันนี้มา
อ๋อ และ
นี่
อย่างก็ขนมเค้ก
อันนี้อู้ไปเดี๋ยวไม่เจ้าไปหันมาไหนเลย
อ๋อ ถ่ายคลิปไปมามามาแล้วก็
อ๋อ
มา
มา
มาตรงใจ
ลอย
มาลอยๆเลย
อ่ะมาลอยใจอ่ะมาลอยนี่
กินแมส
อ๋อมีแม่ไม่เอวนี่เนาะ
ใจเอาไม่เอาแกอ๋อ
อืม
มาได้มาอยู่ตะขี้เล็กนี่หลายปีแล้วกันเนาะ
เท่าปีปลายอ่ะ
เศร้าปีไปโอ้ตั้งแต่เราเพิ่งจะเกิดด้วย <laughs> ตั้งแต่เพิ่งจะเกิดนะเนี่ย
นี่นะ นี่นะ เท่าปีปลาย
ๆดูว่าไหนเนาะ
ป้าไปซื้อมาเลี้ยงนะคะเนี่ยเราจะลองชิมอะไรนะคะ
อ่ากินเลย
เป็นสูตรคน
โอ้พยายามมากับหมอกำโซ่แบบนี้
สูตรคนไตเนาะ มาน้องนะ
อันนี้หมักแตง
เอาหมักแตงตำปะแตงเออ
นี่ตำหมักแตง
เอาน้ำยาขมเอาเดี๋ยว
อันนี้อันนี้เป็นฟักเลี้ยงเปียง
เดี๋ยว
แกงฟักเลี้ยงใส่ไข่
แกงผักเลินผักเลินโอ้
พักเดินอ๋อ
ตอนนี้พี่คำอีอยู่ข้างล่างอยู่นะคะแต่รู้สึกเหมือนจะเมารถหรือเปล่าพี่คำอี
วัน
มันจะเมารถเลยนะ
เออ
ยังไม่ขึ้นมาเลยพี่คำอี
ยังไม่ขึ้นมา เอาอีปูกับอะไรเอาอีปู
เออมามาเอาไว้
อันนี้คือตำ
ย่อยมาก ตำมะละกอกับตีนไก่ปูด้วยมีมีด้วย
มะละกอตีนไก่ ปูด้วยเหรอตำปูปลาร้าแน่เลย ของชอบอ๋อของชอบอะของชอบอันนี้ก็ตำปะแตงเนอะ
อันนี้ก็ใส่
อันนี้ก็ไก่เออไม่ใช่หมูอุ้ยไก่ไก่
ไก่ไก่ ไก่ไก่อุ
ไก่กับมันฝรั่งวะเนี่ย
ไก่อุ้ม
ไก่อุ้มมาฝรั่งด้วยเนาะ
แต่
อ๋อไรค่ะยินดีค่ะอันนี้เราก็เอามาจากตลาดกัดหลวงเชียงตุงนะคะเนี่ย แล้วก็ยังมีอะไรนะ
น้ำพริกเหรอ
น้ำพริกเออลองดูแล้วก็มีไส้อั่วด้วยค่ะ
เดี๋ยวแกะดูก่อน
เราก็พักที่นี่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักนะคะ
น้ำพริกอะไร อ๋อมีปลาชอง
เรามาดูที่พักท่าขี้เหล็กปลาชอง
ปลาชองก็มี
น้ำพริกกุ้งเหรอ
อ่าน้ำ
อ๋อน้ำพริก
ไม่ใช่มั้งเป็นน้ำพริกเหนียว
เออน้ำพริกตาแดงเออไม่รู้
กับ
<laughs> รีว่ามูเนาะซื้อมาตั้งแต่เช้าตลาดกัดหลวงนะ อันนี้ข้าวอู้นะคะ
เอาพี่คำอิงมาเนี่ย
พี่กับอีกกำลังแบบเหมือนแบบ อิ่วอิ่ว
เออก็ดีแล้วเนาะ
เออเออดีอยู่ดีอยู่เดี๋ยวเรามาดูข้าวอู้หรือข้าวสวยข้าวร้อนข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ดีเนาะ
ข้าวอู้ปะติดปะมอนแน่เลย ป้ามากินข้าวอู้ต้องกันข้าวอู้เก้งตุง
แต่ อีปากอะกินไง
เอา
เออ
ไม่กินในเปิ้นขายแล้วนะเดี๋ยวเนี่ย
เอาเอาไว้กินเด้ จริงเหรอ
ยิ่งตุงมันไม่อยู่แล้วจะหลายก็ขายจะหลายอืม
อ๋อจิ้งตุงเนาะมัน
เขาเสียถูมี
เขาใส่โท
วันจ้างมีเป็นมาเฮ็ดมาขายหลายปีแล้ว
เออเออ
อ๋อ
เขาเสียถูว่าเขาอู้ว่า
อ่ามาเดี๋ยวที่ไหน
โอ้
เขาเจ้า
ก็มีตีหนาวเนาะ
ไม่เชื่อ
แต่เหมือนเหมือนจิ้งตุงอะเนาะก้นจิ้งตุงมาอยู่ที่นี่แน่เนาะ
เปิ้นลูกเปิ้นลูกจิ้งตุงมามันมาหากันหลายหนาวเนี่ยมันหากินได้ง่ายๆเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวลองเราสองคนกินเลย
มันก็โจกันมาได้ด้วยนะ
ไปมีข้าวหมีไหม
เดี๋ยวรอพี่คำอีกกันก็ได้
อืม
พี่คำอีบอกว่ากินก่อน
เอาเหรอ
ไม่กินยาแล้ว
แต่พี่คำอีจะกินยาไม่แน่ใจเออเราก็ไม่ไม่ได้เอาพกยาอะไรมาเลยเนี่ย
นี่ยา
เอาเอาแต่ยาเมารถ
ยาเกียอะไรเราก็มา
ยาเมารถอันนั้นเมาแล้วต้องแก้ค่ะ
อันนั้นเมาแล้ว
<laughs> เมาแล้วต้องแก้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตกินก่อนนะคะเพราะว่าเออเจ้าบ้านเขาอนุญาตให้เรากินแล้วคือคุณป้าคุณลุงเขากินก่อนหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะขอชิมตำปะแตงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่รู้
ตำปะหุ่ง
น้องมากินข้าวอ่ะ
น้าเอาเขาอูอ่ะ
อะไร
กินแล้วหิวเดี๋ยวเอาไหมคะ
เอาสิ เอาสิ
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
เอาเลยจ้า
แกะให้
อยากกินก็กินเลยจ้า
<laughs>
อ่ะน้อง
มาแอววันนี้เราได้ไม่เท่าเลยมันจะปกเฮือน
ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วเนาะกินไปสองห่ออิ่มมากเลย ตอนนี้พี่คำอีก็กำลังดูเครื่องจักรให้คุณป้าอยู่นะคะภารกิจวันนี้คลิปนี้นะคะ ได้ไปดูตรงด่านแม่สายด้วยนะคะ คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่า ถึงสิ้นปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีแววเปิดนะคะก็ มาเอาข่าวแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ได้มาเอาข่าวหรอกนะคะก็แค่มาเซอร์เวย์ดูเนาะอยากจะมาเห็นด้วยว่าเอ่ออย่างเมื่อตอนเรา อะไรอะตอนแบบสะพานเปิดแล้วก็สะพานปิดตอนเนี้ยมันต่างกันยังไงนะคะตอนสะพานเปิดเนี่ยคนจะแบบเยอะแน่นไปหมดเลยนะคะก็ตอนนี้ สะพานก็ปิดแล้วเนาะ ปิดก็ทำให้ถนนเนี่ยว่างโปร่งเปล่ามากเลยนะคะได้เห็นได้เห็นกับตาเลยนะคะ เปล่านิดนึงนะคะก็ตอนนี้ก็เรามานั่งกินข้าวอาหารที่บ้าน ญาติของพี่คำอีนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะไปหาที่พักค่ะที่พักยังไม่ได้นะคะความจริงคุณป้าให้นอนที่นี่แต่เราแบบ เอ่อต้องการมีเน็ต Wi-Fi ด้วยนะคะจริงๆที่นี่ก็มีเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่รบกวนดีกว่านะคะ ต่อไปเราจะไปหาที่พักไหนยังไม่เคยพักนะคะ ยังยังไม่เคยเนาะยังไม่เคยรู้ท่าขี้เหล็กนะคะก็รอลุ้นกันต่อไปดีกว่านะคะทริปใหม่ทริปแรกเลยนะคะเนี่ยที่แบบตะลุยเองเลยนะคะเนี่ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ไว้เจอกัน อี พี ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินต่อไหม
อิ่มแล้วเหมือนกัน
<laughs> อิ่มแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูดูพี่ขับอีกก่อน
เก็บปุ๊บก็ไม่แน่นอนตั้งแน่หมู
ไรอยู่ไว้ปะ
แต่ใครตั้งปั่นแล้วเนาะ
เออจำคือปั่นก็ได้
อ่า
แล้วแล้วก็ไม่ใช่เป็นไหน
ไรเอาเนาะ
จำไม่ได้ไม่ต่ำไม่ได้
เดี๋ยวเอาไว้ตีสว่างสว่างอย่างนี้นะ
เดี๋ยวไว้ตั้งนี่
โอ้มีเสียงสีไหนเนี่ย
เออเสียงมันดี
เอาไว้ตีนี้ก็เปิดนี่ก็โอ้แรงกันเดี๋ยว เฮ็ดคืนทางจันทร์ก็เลยนี่สามจัน
เอามีใครอยู่
<laughs> มีพายุอะ
มีปลายจ้ะมี
อ๋อไม่ไม่มีใครมี
ลูกก็วิ่งมันฝืนโค้เขาอยู่เพื่อนเพื่อนน่ะอืม
เอาเป็นผุยคอกลับเป็นนั่นเนาะอืม
ก็เลยมันสมมติมีใครอยู่ใต้แล้วมันสองก้อนเนี่ย
อืมอยู่ไหลน้ำหมดนั่นเนาะ
อะไรน้ำหมดเลยเนาะ มันใส่มันใส่มันจะไม่แอบ
<laughs> เจอกันกันมานี่เฮ็ดคืนนี้คืนนี้มีก้นอยู่อันนี้
นี่ไปอยู่มีใต้ลาก็เหลียวไว้ยังกัน
อ่า อ๋อสมัยตั้งใจนั่นเนาะ
เออมีก็เหลียวไว้
อันนี้ก็เฮ็ดป้องกันไว้น้ำก็ท่วมเอาน่ะนี่
อืม เออ
ปกติน้ำจะท่วมแล้วก็ยุ่มไรเนาะตั้งใจก็เนาะ
อยู่ไรอยู่
อยู่ไรแต่ย้ำกันนี่
ยังไม่ได้ถูกจับมันเอาจักอยู่เนาะ
โอ้ กับแปรตั้งไหนแปรในห้อง
มันไปออกตั้งนอกถึงตั้งมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
จักอยู่ไปเรากำกำมาตัวมาแล้วมันจุดเตี้ย
อ๋อ
สามปีแล้วก็ไม่เหมือนเขาแต่ตั้งเหมือนเขาก็
สามปีแล้วนะคะที่น้ำไม่ท่วมเนาะ
หมอเฮ็ด
ฮะ
หมอเฮ็ดอะไรกัน
เอากันไกลมันก็เปิ้นปั่นมา
เอ๊ะอัน
ปัน
เอาไม่ให้ก็ว่าทำไมเก๋จังเลย
ปัน นี่ก็ใส่ไว้แทน
อืมใส่ได้ละ
มีเครื่องอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้กับเครื่องจ้างเนาะ
แถมไม้ไม้ร้อนน้ำเข็ม
แต่อันนี้เปล่าเลยค่ะ
ไม่เป่า
แน่นเปล่า
อันนี้เปล่าเลยเนี่ย
เรียกว่า
เขาบอกว่ามีนะไม่เป็นไร
ซื้อก็ได้
เฮงนึงอ่ะสองเฮงนะเออยี่สิบบาทนะเฮงก็สิบบาทสามบาทแค่นั้นเนาะ
ตัวได้ยี่สิบบาท มีสามบาทเยอะ
ถ้าใครเอาดีนี้มันปั่น
โอเคจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
มันเก่งเนาะมันเก่งเขาปั่น